ชม Isuzu D-max นะครับ All New ฮะ 4 ประตูติดตั้งฟิล์ม เป็นฟิล์มน้องใหม่นะครับเซรามิกจากค่าย Finnix นะครับ ตัวนี้รับประกัน 7 ปีฮะ เรียกว่าเซรามิก Finnix นะครับตัวใหม่ล่าสุด ติดตั้งแล้วมาดูกันครับว่านอกมืดในสว่าง เลือกใช้บานหน้า 40 นะครับ รอบคัน 60 ครับ ใสคมชัดแบบนี้นะครับ ด้านใน ด้านนอกก็จะดูมืดๆหน่อยนะครับ หลังจากที่เราทำการติดตั้งเรียบร้อยนะครับ เราทำการทดสอบด้วยการวัดฟิล์มนะครับ เราจะมีเครื่องทดสอบฟิล์มให้เลยนะฮะ จะได้รู้ว่าสิ่งที่เราติดตั้งไปนะครับ นั้นดีแค่ไหนนะฮะ มาดูกันนะครับ ตัวนี้แสงส่องผ่าน 15 นะครับ ก็เท่ากับ 60% UV กันได้100ครับ การ IR นะครับ IR เรียกว่า Infrared นะครับ ก็ลดความร้อนรวมได้ 99% นะครับ ถือว่าสุดยอดเลย ความร้อนเข้าได้แค่หนึ่งเดียวนะครับ นอกจากนั้นเข้าไม่ได้นะฮะ เพราะฉะนั้น ติดแล้วกันความร้อนแบบนี้ฮะ เห็นผลชัดเจนนะครับ ใครสนใจติดตั้งฟิล์มก็ walk in หน้าร้านได้เลยครับ